ขนาดสาวแตงอ่อนยังบ่มาใกล้เดี๋ยวนี้
เออบ่มาใกล้แล้ว
ขนาดแตงสาวแตงอ่อนชื่อๆก็ได้
เออ
แต่เก่าเรามาได้แต่เก่า
มาวันนี้มิดจัดเลยบ่เห็น
เห็นเห็นเจ้าเป็นนั่นนี่แล้วบ่มาบัด
เออบ่มา เป็น
อ๋อติดต่อ เคยย่านย่านอยู่ว่าย่านย่านอยู่ว่าคนไรหนี
เออย่านอยู่แล้วหมู่ไรหนีบ่จักได้มนต์อยู่บ้าน
เออผ่าตังนี่ก็ของหมู่
เออของหมู่เขาเอาเมื่อไรก็ช่วยได้แต่เขาแล้ว
คันหมู่มาเอาผ่าตังนี่แล้วแม่นเจ้านี่ได้นอนตากลมบ่
เออสินอนนี่แล้วออกว่าอยู่
นอนกลางเดินนี่
ออกสิว่าว่าแล้วนำเขาแล้วนั่นแหละก็ขอพักแน่ว่ะ
ขอพัก
เออขอพักนั่นแหละก็สินอนเดินนะเตียงนี่แหละ
คัน
เป็นยังก็จะให้มันเป็นนะเตียงนี่แหละนะ
เออ เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ตูบท่านหมอท่านผู้ชมเนาะ นอนก็จู้จูมาคือบ่จักความไปพี่น้องเนาะงานจ้างก็บ่มีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องแต่อีตนเพิ่นอยู่ดอก อ่าที่เถอะพี่น้อง ถ่ายคลิปกันยากเดี๋ยวนี้ลมมันแห้งอีหลีพี่น้อง ทักทายสบายดีท่านผู้ชมกันเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดทุกทุกคนเบิดซุมองซุบอนพี่น้องเนาะท่านหมอมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องหรือว่าอยู่ตู้ไปเลยแล้วบ่มีเฮือนพี่น้องดินก็บ่แม่นดินเพิ่นดอก เป็นดินของพี่น้องพี่น้องเนาะดินของลูกแล้วก็ มา อยู่เตียงของเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่แม่นได้อยู่นั่นก็อยู่อาศัยอยู่เตียงเขานี่ ขนาดอันสิไปเวลาได้มันลมแฮงเลยพี่น้องเนาะปะตังก็สิขาดเบิดละ เบิ่ง เอ้าท่านหมอ เบิดสภาพคักแล้ววะนี่ สบายดี
ไปดี
โอ้ เบิดสภาพคักอีหลีนี่เนาะ
อืม
ได้มื้อนี้ อาการ ยา
นอน
บ่ได้ไปไสบ่
อืม
คือว่าว่านนี่ว่าไปหาชาวแตงอ่อนอยู่เฮือนไปได้ยินเขาว่า
บ่ได้ไป
ไปใช้จ้ะไปเฮือนไผจ้ะเนี่ยฮะ
ไอ้บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปบ่
โยมลงสวัสดิ์นั้น
เอ
มาวัดมา
อ เอาง่ายช้าบ่ได้ไป
อืมมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้
ยังบ่ทันได้ไปใช้พ่อมื้อนี้
อืม
เออ อือฮึ
นอน นอน
นอนเบิดมื้อบ่มื้อนี้
เออนอนแล้ว
บ่ได้ให้บ่คืนนี้
อืม
บ่คือหมู่เนาะ ยากนำบ่คือหมู่นี่แหล้วเนาะท่านหมอเนาะ
ยากนำบ่คือหมู่แล้วอยู่ไปวันนี้แหละ
อยู่ไปล้อเล่นๆน่ะเนาะ
อืม
หมู่บัด หั่งผัดมี
อืม
มีรถจักร
มีรถจักร
บ่ได้ไปไสก็ย้อนบ่มีรถจักรเนาะบัดนี้
อืม
เออเตอ ข้าวกินก็บ่มี
บ่มีเขา
อาศัยข้าววัดกิน
อืม
ยากนำบ่มีข้าวกินพร้อมพี่น้องเนาะทุกข์เท่าใดแฮ่งตื่มข้อยได้ยินข้อยได้ยินเขาว่า เขาสิม้างเอาผ้าบัด แม่นบ่
ว่าแล้ว
ผ้าบัดไผนี่
ผ้าบัดเขาแล้ว
ของยาพ่อพื้นหนึ่งบ่
อืมสองของพ่อสอง ม้างเขาม้างแล้วของเขาใช่ไหม
เออเตอกลับไปอยู่บ่ได้อีกละเฮือนนั่นก็เนาะ
อืม
ปัดเตอลมมายามใดอยากพุ่งหนีรถ ลมมาจากน้ำใดอยากพุ่งหนีปุ้นกุ้นแล้วเนาะ
อืม เฮ็ดอะไร ว่าแล้วก็จะเว้าในเฮ็ดอะไรก็ได้แต่เฮ็ดแล้ว
อืมได้ห่มแล้วว่าผ้าไหมคืนนี้
อืมผม
อุ่นดีอยู่บ่
อุ่นอยู่
มันก็อุ่นดีทำผ้าแล้วเนาะ
อืมอุ่นแล้วไอ้ผม
ยามหนาวเฮือนมันเฮือนผัด ตูบผัดมันผ่าบ่คักบ่แน่เนาะนอนค่ำกลางคืนนี่มันลมมันผ่ามันตีนี่หลับอยู่บ่นี่
อืม หลับ
มันเมื่อยเนาะ
อืมหลับแล้วบ่หลับได้ไหม
เออ ถ้าวัดบ่คือหมู่เนาะ
อืม
เป็นไหนแต่ข้านั่นนี่เมียมาเยี่ยมอยู่บ่
บ่นะ
แต่ข้าเจ้าอัน ตกขัวนี่นะ
อืมบ่เห็นไผมาเลย
เมียมาเยี่ยมอยู่บ่
อืม บ่มีไผมาไกลมาทักเลย
เออ บ่มีไผมาทักเลย
อืม อืม มากเอาให้เขาเอาแล้วของเขา
แล้ว มักไผก็ให้เขาเอาโลดบัดนี้ ฟังเสียงลมนะพี่น้องพู้จนเพื่อนย่นย่น
ก็แล้วแต่เขาแล้ว เขาบ่เยี่ยมบ่คอยเราก็สุดแล้วแต่เขาแล้ว เขาบ่คิด เขาบ่คิดหาเราแล้วเขาจังปาเราล่ะ มาเว้ามาแล้วตัวนั้นอย่าแล้ว
เว้าก็บ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เขาบ่ได้ให้บ่เว้าถึงเขา
จักแหล้ว
เว้าถึงเขาก็บ่ได้เว้าชื่อเขาเนาะ
อืมเราก็บ่ได้ว่ากับเขา เขาก็รู้ว่าเขาเขาก็เลย
เขาบ่ได้เว้าว่าเขาบ่ดีเด้เขาบ่ดีเอง
อืม อืม เฮาบ่ดีแล้วเขาจะให้เราหนีล่ะคิดเท่านั้นอย่า มึงบ่เยี่ยมบ่คอยยา บ่
หมู่บ่เยี่ยมบ่คอย
อืม
เออ <coughs> หมู่คือเป็นเฮ็ดกับกันแบบนี้
อืม
นะ
เฮ็ด โน่เฮ็ดได้ก็บ่เฮ็ดอิหยัง
ฮัก ฮักไม่ดิบบ่
อืม
ท่านหมอเคยเว้านะ
อืมหากไม่ดิบแบบนี้มันก็ตายแล้ว
แล้วปัดบ่มีบ่อนอยู่ได้ท่านหมอเดี๋ยวนี้
อืมบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาวันนี้แล้ว
อ่าอันนี้
คันเฮามีบ่อนอยู่บ่อนเซามี บ่อนเพิ่งบ่อนอิงเนี่ยก็เขาก็สิคอยเฮาอยู่ตาม
ถ้าบ่มีบ่อนเพิ่งบ่อนอีก ว้าเด้อพี่น้อง แน่ เออลมแฮงกลางคืนก็ลมแฮงวันนี้บ่
แบบนี้แหละ
โอ้แต่ย่านเนาะคันฝนตกพายุเข้านี่แฮงเปียกซ้ำหมาน้อยตกน้ำบัดนี้
อืม เราจะหาลักมาเฮ็ดได้ดี
รักมุงเว้ย
เช้า กดอยู่ดอกลี่อยู่แบบนี้แหละ
นี่นี่อยู่แบบนี้
อืม
บ่ได้อายหมู่ก็เลยอยู่
อายนะอายก็จำเป็นแล้วเห็นได้ มีบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่มี บ่อนจักทางไปทางมาเลย
อืม อืม บ่จักทางไปทางมา
อืม ในบ้านในเมืองก็บ่รู้คนบ่ได้มีเด้ เขาไปไร่ไปสวนไปไสเขาบ่จัก เฮาแล้ว
เขาบ่ได้ชวนบ่ไปชวนน่ะ
อืม
ลูก
ไปก็บ่ได้สวนไป
ลูกหลานไปชวนเขาบ่ได้ชวนเจ้าบ่
อืม
อ้าว คือว่าซั่นเหรอเว้ย แสดงว่าอ้ายน้องนี่บ่เอาเจ้าแล้วแบบนี้
อืม
ท่านหมอ
ปะเพิ่นแล้วจังว่า
คันเอาก็ต้องเอิ้นกันแม่นบ่
อืม เพิ่นป้าเขาป้าเขาถิ่มหมดเลยนะ ไปบ่นำหน้าถือตาเลยนะ
ลูกหลานก็ได้
อืม
ดีแล้วเขาให้อยู่นี่บ่เขาบอก
อืมเขาว่า อยู่นี่ก็ดีแล้วให้อยู่แล้วนี่บัดนี้ยามจากนี้จักสิอยู่ไสเขาว่า
เสียใจบ่ท่านหมอ
อืม
เสียใจ
เสียใจเสียใจมันทุกข์ยากนี่
โอ้บางเทื่อยังคิดจนคิดว่าหลวงพ่อให้คิดว่าน้อยใจจนคิดว่าหลวงพ่อก็ยังคิดอยากดูถูกเนาะบางเทื่อนะ
อืม
น้อยใจเด้ยังความน้อยใจของเจ้านะ
น้อยใจนะ
เออใครเนี่ยแต่คนบ่มักกินเหล้าเนาะ
อืม
ใครเป็นคนมักกินเหล้านี่กินแต่เหล้าแล้วเด้นี่
กินเหล้ามันให้เคกว่านี้
เออ
นอนกลางบ้านกลางเมืองไปแล้วบาดเป็นบ้าเป็นว่าไปแล้วนี่ยังตั้งสติได้อยู่แบบนี้
แบบนี้บ่กลางคืนก็ได้ล้มไม่ได้บ่
แบบนี้แหละ
แต่ได้ยังนอนได้นี่
เนาะ เนาะ
นอนบ่ได้ก็จำเป็นแล้วมันคนมันบ่มีเนาะ
อืมจำเป็นนะ
เออ
เขาก็เอาแค่อย่างให้เขาเอาแล้วของของเขาเนาะ
คันสมมุติความมาแก้พยางเด้
ก็ แก้ก็แก้แล้วจังแต่ว่าของของเขา
โอ้ลำบากแล้วท่านหมอเจ้าอ่ะ
ลำบากนะ
ป้าด แห้งลมแห้งบาดนี่ ล่มแล้วเจ้าเนาะ
อืม
เจ้าล่มแล้วท่านหมอเอ้ย
ล่มแล้วเหรอ
นี่ล่ะ ล่มแล้วแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นบ่ให้ข้าม
อืม
คนล่มเพิ่นว่าเนาะ
อืมคนล่มให้ความเพิ่นว่าไม่ล่มใจความเด้อเพิ่นว่า
คนล่มบ่ให้ความไม่ล่มนะจะให้ความรถ
อืมคนล่มให้ความ บ่จักเพิ่นเว้าหยังวะนะ
เจ้าน่ะล่มเนาะเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ลงหาเพิ่นแล้วมื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้ลงอยู่
ยัง
เป็นไดยังบ่ลงกินข้าวในใช้ซะน่ะ
ยังบ่ทันบ่บ่ทันอยาก
บ่กินบ่ข้าว
กินบ่ทันอยากบ่ทันอยากปานใด อยากแห้งแล้วจังสิไป
อืม
โอ้วานเพิ่นออกมาเพิ่นว่าน้ำเบิดแล้วบ่น้ำกินน่ะ
เพิ่นบ่ให้นี่
อืม
ว่าเพิ่นซื้อให้
อืมเพิ่นซื้อให้
แล้วบาดนี้
เบิด
น้ำยังหลวงพ่อซื้อให้ ถือว่าล่มคักอีหลีท่านหมอเจ้า
ล่มไหน ล่มไหน เอาคักจังเข้าคักเลย เอาแต่มันได้อะไรกันแนวละอ่ะ บ่จักแนวล่ะ
อืม บ่จักแนวล่ะ บ่จักแนวเฮ็ดเนาะ
บ่จักแนวเฮ็ดบ่จักแนวทำ บ่จักทางไปบ่จักทางมา ทางคิด
คันเลือกได้ไผสิบ่อยากคือหมู่แม่นบ่
จักแนว
ไผสิอยากให้หมู่ดูถูก
เข็นเลือกได้โอ้ยบ่เป็นวันนี้แหล้วเข็นเลือกได้มันเลือกบ่ได้
ถ้าสม
เลือก
สมมุติมีผู้ใหญ่ใจดีมา ปลุกตูบให้ก็อยู่เนาะ
อยู่
อันนี้มันบ่แม่นฮอดตูบซ้ำ
บ่แม่นบ่แม่นตู้
นี่ยังได้เสื้อนี่ยังดีใจพอแฮงแล้วคันได้ตูบแฮง
อืม
สิดีใจแฮงเนาะ
เออ มีบนอยู่บนเสา
อยากมีบ่อนอยู่บ่อนเซาซั่นซะ บ่ได้ขอหยังหลายดอกท่านหมอนี่ เนาะ
อืม เอาแต่คิดเห็นเป็นไป เอาแต่สิโพดสิพาย ใดก็ บ่จักแนวล่ะ ที่ดินตอนหนึ่งก็บ่มี เงินสิอยู่ก็บ่มี แล้วคิดไปอันหลายอันหลายอย่างอะ ก็คิดได้บาดนี้ คิดน้อยบ่ตามใจไปคิดไปแล้ว
คิดไปมาน้ำตาไหลก็มีข้อยว่า
อืม
บางเทื่อคนเฮา คนเฮาเว้าบ่แน่บ่นอนได้ เนาะ
อืม
น้ำตาไหลก็มี
มี
มีบ่เถื่อน้อยใจพี่น้อง
มีแหละน้อยใจ
เออ
เออข้อยเองนั่นแหละน้อยใจ
เจ้าเองน้อยใจนะ
เออน้อยใจน้อยอกจำใจอยู่ในโลก น้อยไว้แล้วแล้วซั่นน้อยแล้วเรามันเกิดเป็นคนมาก็
บ่คือหมู่บ่
บ่คือหมู่คือบ้านคือเมือง
หมู่มีเบิดได้อห่ะ
หมู่มันมีเบิดดินดอนคอนขว้างเฮือนชานลานแป้นลูกเมียมีเบิดมี
เด็กน้อยก็มีอันรถจักรขี่
มี บัดเรานี่ก็บ่มีหยังบาดอยู่แต่กับตัวคนโลด
มันยากบ่อนบ่มีหยังนี่แหละคันคันมีนี่หมู่นับหน้าถือตาคันบ่มีนี่หมู่บ่นับหน้าถือตาได้
เออ คิด เออเจ้าๆๆๆแม่น
แม่นบ่
แม่นแหละ เราก็สิบ่อายหมู่ปานใด
คันเจ้ามีนี่แนวใดหมู่ก็นับหน้าถือตาเจ้า
เออนับหน้าถือตาอยู่ ตะกี้จะนับหน้าถือตาอยู่ตะกี้ บัดนี้ป๊อ อ๋อตกแล้วล้มแล้วแม่นไม้ก็ล้มแล้ว อายุห้าสิบมาล้มบาดนี้ เพื่อสิเงยขึ้นบ่เงยแล้ว เฮ็ด
บ่บ่ง่ายเนาะ
บ่ง่ายเป็นบ่มีผู้ดึงขึ้นแม่นบ่บ่บ่ได้ขึ้นแล้ว คิดน้อยใจแล้วบาดนี้ ครึ่งคนแล้วเดะ
น้อยใจบ่อนขนาดผ้าตังก็สิขาดเบิดล่ะ
เออ
คันผ้าตังขาดนี่สิอยู่ไสบาด
ว่าแล้ว เก็บเล็มบ่อยู่นำบ่นี้แหละเฮ็ดไร
ใครเนี่ยแต่เขายังบ่ได้ออกไล่ออกจากนี่เนาะ
อืม เออเขาก็ยังบ่ทันไล่ดอกเขาก็บ่ทันเว้าหยัง
เราต้องทำตัวดีๆได้เนาะ
เออ ก็บ่ได้เว้าให้เขาร้ายเขาเกลียดเขาดอกก็บ่เว้าหยังให้เขา
แม่น คันเขาไล่นี่บ่ยังอยู่แท้ได้นี่
บ่มีบ่อนอยู่แหละ สู้นะสู้ว่าสู้สู้นะบอก สู้ก็สู้เป้าบ่นี่นะสู้
สู้บ่มีต้นทุน
บ่
แม่นบ่
เออ
ในในอันชีวิตท่านหมออยากได้หยังที่สุดน่ะ บ่ท่านหมอ
อืม
อยากได้หยังที่สุดในชีวิตท่านหมอน่ะ อยากได้รถจักรบ่
มันได้อันนั้นแหล้วก็มันได้ เออ บ่ได้ว่าเอาแต่คิดเห็นเป็นไปว่าแม่นหยัง อันนี้แหล้ว
อืม
บ่อนอยู่บ่อนเซานี่แหล้ว พาไปพามานี่แหละก็คือสิ คือสิสู้ได้อยู่นะ สู้อยู่กับบ้านนำเมืองนี่หมู่รอดอยู่
อืมอันนี้ล่ะบ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยัง
โอ้ที่เถอะ ยากนำมีหยังนี่แหล้วท่านหมอเอ้ย ถ้ามีต้นทุนหมู่ก็คือสินับหน้าถือตาเฮา
อืม
อันนี้หมู่บ่นับหน้าถือตาเฮาแล้วแบบนี้
อ้าวบ่มีเลยบ่มีหยัง บ่มีหยังเลย
หมู่ก็คือสิ เห็นเฮาเป็น ส่วนเกินในบ้าน
อืม
เนาะ
เกินเกินเขาในบ้านแหละ
แม่นบ่
เอาค่าเขาเขาสิไล่หนีรัฐบาลเขาอายเด้
ว่าดอกอะไรนี่เราสิไปอยู่ไสบาดนี่
ยังว่านะเขาย้านเขาอายแหละ
เขาอายที่มีเจ้าอยู่ในบ้านบ่
เออย้านเขาอายว่าเฮาปลุกลูกปลุกผามอยู่อยู่ ชนหมู่อยู่แบบนี้นะคิดอันนึงว่า คิดหลายหันหลายอย่าง
ย่านชาวบ้านหรือว่าอะไรนี่
เออ
เออสาวแตงอ่อนบ่ได้มายามเจ้าบ่
อืม
เรายามาละเนาะนั่นก็ได้
อืม
น่าสาวแตงอ่อนนังยามายามเจ้า
ย่านะย่ามา
หมอนั่นเด้หมอนั่นเด้ไปใช้ดิ
ว่าไปดงมัน
ไปรับจ้าง
มัน จักไปรับจ้างมาไปใช้มาเมื่อคืนนี่
มี มีคนชวนนะเนาะ
เออ
มีคนชวนนั่นแหละจังไปไปดงได้ฮะ
เอาห่อส้มสองห่อมาให้กินคืนนี้
ชมยังนะ
ส้มซีนว่ามันว่าว่าพ่อมันวัตวัดว่ะ
อืม
กับข้าว
ว่าไงกินแต่ของวัดนะ
อืม
เนาะ
อืม ว่ามาให้เมื่อคืน
นี่ยังขึ้นเห็นแต่แล้วก็คนบ่เต็มร้อยไปได้ด้า
อืม
ขึ้นเห็นแต่เจ้าเนาะ
บ่ได้เขาเต็มร้อยแล้วเขาบ่มาใกล้เด้อ เดี๋ยววันนี้เล็กๆแล้ว บนอยู่บนเช้าคือตาเห็นนี่แหละ
ไปพบจังเห็นไว้เป็นจังพ่อเนาะ
อืม ไปพบจะเห็นไปเป็นดังพ่อ
หมู่ หมู่คู่ก็บ่มีบ่มาชวนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืมบ่มีไผมาใกล้เลย
คุมื้อนี้คุมื้อนี้แฮงบ่มีคนมาเยี่ยมค่อยๆเลยคนคนเคยเป็นหมู่กันตั้งแต่กี้นะ
อืมบ่มีไผ อืม บ่มีไผมาใกล้เลย
อยู่ในตู้แบบนี้หมู่แฮงรังเกียจบ่
อืมแฮ่งหมู่แฮ่งหมู่แฮ่งเกลียดแฮ่งบ่นั่น
อ้าวคือว่าซั่นบัดนี้ท่านหมอ
หมู่แฮ่งเกลียดแล้วว่าเฮานี่ บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้ว
อืม
อืมบ่จักทางไปทางมาแล้ว
มึงว่าเฮานี่เบิดทางแล้ว
อืม
คือสิว่ามันบ่
ล่มเลยนะแต่ว่าแล้วก็หมู่โอ้ยล่มแล้วเขา
บ่ได้ บ่ได้อาศัยดอกคือว่าแหละเนาะ
อืมอืมบ่ได้อาศัยหยัง
มาก็ได้
มาจักสิมากินหยังพอดี
เออ
อายหั้นนะ
เป็น
ว่านะ พอดีเราอายเขาก็ฮู้อยู่ว่าเราอายเราบ่บ่เห็นเราเที่ยวบ้านเที่ยวเมืองบ่เห็นไป นั่นไปนี่
อายก็อาย
ฮู้อยู่ว่าเราอายหมู่
อายก็อายแล้วเนาะ
อืมจำเป็นแล้ว
แม่น